บอยแจ้งเหตุผลย้ายวันใหม่ไปเรียนอินเตอร์จริงไหมค่าเทอมหลักล้าน เปิดเทอมใหม่ย้ายโรงเรียนใหม่แล้วสำหรับน้องวันใหม่ น้องสาวคนเล็กของบ้านฉัตรบริรักษ์ปัจจุบันอายุย่างเข้าวัย 11 ขวบงานนี้คุณแม่งามทิพย์และเหล่าสามเฮียบอยปกรณ์น้องธนา และพักได้ส่งเข้าเรียนที่ King S College International School Bangkok เป็นหนึ่งในโรงเรียนนานาชาติที่ค่าเทอมแพงอันดับต้นๆของประเทศ ล่าสุดได้เจอหนุ่มบอยก็ไม่พลาดสอบถามถึงสาเหตุที่มาที่ไปการย้ายโรงเรียนครั้งนี้ เพราะน้องสาวเคยพูดว่าอยากไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์อยากเก่งภาษาอังกฤษมากๆ ซึ่งเขาเคยพูดตั้งแต่เมื่อ2 ปีที่แล้ว แต่เวลาที่วันใหม่พูดอะไรไม่ใช่ว่าเราทำความต่อองค์การของเขาอย่างเดียวเราก็จะต้องดูก่อนสุดท้ายแล้วการที่วันใหม่ย้ายไปเรียนอินเตอร์มันผ่านการตกตะกอนมา2 ปี และที่สำคัญที่สุดคือเขาอยู่ตรงไหนแล้วเขา happy เราก็พร้อม support ซึ่งโรงเรียนนี้ทางบ้านฉัตรบริรักษ์ช่วยๆกันดูประจวบเหมาะว่า มีเพื่อนเขาเรียนอยู่ที่นั่นด้วยเราก็รู้สึกว่าโอเคเขามีเพื่อนแล้วอย่างน้อยเข้าไปก็จะได้ไม่ต้องโดดเดี่ยว วันใหม่ชอบพูดอยู่เรื่อยๆว่าอย่าไปเรียนเมืองนอกโอเคว่า ถ้าอยากจะไปในอีกกี่ปีข้างหน้าก็ไม่รู้อย่างน้อยตอนนี้ ก็มาปูพื้นก็มาเรียนโรงเรียนอินเตอร์ เพื่อที่จะได้เก่งภาษาอังกฤษไปเลยวันข้างหน้า ถ้าอยากจะไปเรียนเมืองนอกก็จะได้ไปได้ง่ายหน่อย ส่วนเรื่องค่าเทอมเป็นล้านบอยบอกว่า ผมเห็นข่าวก่อนว่าที่วันใหม่ย้ายไปเรียนค่าเทอม8 หลักอะไรประมาณนี้ผมก็เลยไปหาในข่าวว่าทำไมเขารู้ เพราะผมพูดด้วยความสัตย์จริง ผมยังไม่รู้เลยแต่ผมรู้แค่ว่า ผมต้องเป็นคนจ่ายเงินค่าเทอม ซึ่งเงินผมก็อยู่ที่แม่นั่น และแต่ความจริงผมว่าก็อาจจะไม่ได้ถึงขนาดในข่าวหรอก ผมเองก็พร้อมเต็มที่ เพราะว่าที่เราทำงานหนักๆมาก็เพื่อตรงนี้จริงๆแล้ว เรื่องการศึกษาผมก็ไม่ได้อยากจะให้มาโฟกัสตรงจุดที่ว่ามันเท่าไหร่อะไรยังไงเอาเป็นว่าทุกๆโรงเรียนมีคุณภาพหมดสุดท้ายออกมาแล้วเขาเป็นเด็กดีเป็นคนมีคุณภาพก็พอแล้ว